อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้าสนใจมองหาเหรียญใดนะครับ ก็เข้าไปที่ห้องประมูลที่ได้เพื่อจะได้คึกคักนะครับ หรือใครตามหาเหรียญหรือใครจะลงประมูลเหรียญก็ได้เลยนะครับ กลุ่มซื้อขายประมูลเหรียญธนบัตรมือใหม่และมือเก่า แล้วก็อีกห้องนะครับ มือใหม่สะสมเหรียญขายประมูลอนุรักษ์เหรียญกษาปณ์ไทยนะครับนะเข้าไปที่ห้องประมูลเหรียญขายเหรียญกันเลยครับจริงในแต่ละวันก็จะมีการลงประมูลทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการ แต่วันนี้โตหลงกรุงขอเข้าไปที่ห้องประมูลขายเหรียญกษาปณ์นะครับ เอาละครับได้เวลาแล้วครับ วันนี้เป็นรายการของท่านจรัสจันโสดาลงประมูลขายเหรียญครับ50 บาท วาระ100 ปีโรงเรียนนายเรือนะครับ รายละเอียดนะครับ เปิดที่ราคา 279 บาท ปิดเวลา 19.00 น ของวันที่ 22 นะครับ ผู้ชนะประมูลจะบวก 50 บาทค่าขนส่งนะครับสำหรับรายละเอียดของเหรียญ 50 บาทวาระครบ 100 ปีนะครับ โรงเรียนนายเรือนะครับได้จัดทำขึ้นมาเป็นวาระ 100 ปีซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แล้วก็รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็เป็นเครื่องหมายราชการของโรงเรียนนายเรือนะครับท่านผู้ชม เป็นเหรียญที่สวยงามหายากนะครับ เพราะว่าจำนวนผลิตนั้นเพียง 200,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม